โอ้โห ดู โอ้โห เข้าแน่นเปรี๊ยะเลยนะครับ สุดยอดครับผม ปลาซิวหมายนี้ ดูครับ นู่น ตัวเต็มเลย โอ้โห เข้าดีสง่า ดูครับ <laughs> แป๊บเดียวนะครับ ดูเว้ย ดำเฮือมเลย โอ้โห <laughs> เต็มเลยครับ ก็ต้องคอยมาลุ้นกันนะครับว่า ตอมเยอะขนาดนี้ไม่รู้ว่าจะเข้าสักเท่าไหร่ แต่น่าจะพอสมควรเลยนะครับ ดู เข้าเรื่อยๆ อันนี้ยังไม่ถึง 5 นาทีนะครับ <laughs> ดูครับ โอ้โห สุดยอด นี่ครับผม เข้าจนเข้าแทบไม่รอดแล้วนะครับ แต่ปลายังอยู่เต็มเลย ดูด้านล่างนี่นะครับ ดู กำลังมาเข้าเต็มเลย น้ำแห้งแล้วนะครับ ในขวด <laughs> ครับผม เดี๋ยวเราคอยลุ้นกันตอนยกดีกว่าว่าจะได้เท่าไหร่ แต่ขอเอาอีกนิดนึง ดู เข้าเต็มเลย ดู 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 นี่ครับ ด้านล่างนะครับ มาครับ มาเก็บดูกัน โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ <laughs> ขาโพลนเลย 2 ชั่วโมงนะครับ โอ้โห ดู โอ้โห น้ำแห้งเลยครับ นี่ครับผม โอ้โห แน่นเอียดเลยครับ <laughs> เข้าจนไม่มีที่จะให้เข้าอีกแล้วอ่ะ แล้วนี่ครับ ผลงานทั้งหมด นี่ มาครับ มาเทปลาซิวดูกัน โอ้โห โอ้โห เทไม่ออกนะครับ ต้องเขย่า แน่นทุกขวด มาดูกันนะครับ 7 ขวดจะได้เท่าไหร่ นี่ขนาด 2 ขวดยัง <laughs> หลายขีดแล้วนะครับ อันนี้เลยแห้งเลยดู โอ้โห 4 ขวดไปเกือบเป็นกิโลแล้วนะครับ ขวดสุดท้ายแล้วนะครับ โอ้โห ดู โอ้โห เข้าแน่นเปรี๊ยะเลยนะครับ อุ้ย อุ้ย โอ้ย 2 กิโลกว่าไปมั่งเนี่ย <laughs> เดี๋ยวครับ